สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะทำการ รดน้ำดำหัวพ่อกับแม่นะฮะตอนนี้หลานๆลูกๆพร้อมกันแล้ว นู่นข้างหลังก็มีการกายภาพเกิดขึ้นบาดเจ็บคนหนึ่งออกมาลูกมา เดี๋ยวผมจะเป็นคนไอ้นี่ก่อนนะทุกท่านสวัสดีกันก่อนแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเดี๋ยวผม
เปิดประเทศเปิดประตูเริ่ม
เปิดหัวก่อนเพราะว่าผมแก่สุดแล้ว มา
อ่ะแกสุดแล้ว อย่างเงียบนะ
อ้าวเฮียนจะไหนเนาะ
ไปผ่านพูด เออ เอาเจ็บเศร้าไข่เอา
ยายพงยังไม่ลดยายพงจะร้องไห้ก่อนเพื่อนตลอดเลยยายพง
เศร้าก่อนเศร้าก่อนเพื่อน
นะ คือเก่า แต่สุขภาพนี่ งานหลายตัวใดพ่อปล่อยกับปล่อย
เออเฮ็ดรถย่างเลยจากจัง
อย่างหลังก็ได้
ต้องพ้นแล้วอายุปานนี้แหละ เป็นหน้าที่ลูกหลานแล้วอ้าวครับ นะ ต่อไปก็ คุณน้องนะฮะ
เปิดก่อนเปิดมัน
<coughs>
พอได้แล้วเห็นนั้น
แหนมกิ้งมาเร็วลุกมา ข้างหน้าลูก อ๋อตามคิวเหรอ เรียงตามอาวุโสใช่ไหม <laughs> เรียงตามคิวอาวุโสเอา มาบัดนี้
เอาผู้ใหญ่และเด็กที่หลังก่อน ลองก็ยืนลึก
เออใส่พวกถูนะ
ปวดขาบ่
เราเห็นได้เนาะ
ปวดขา
ปวดกันไฟ เอาหน้าหน้า นะ ทีนี้หน้าโผน นี่ก่อน
เลยก็เฮ็ดหนังตอนปากตอบคำขอขอโทษโดยให้ลำให้หังอยู่เย็นเป็นสุขอย่าดื้อไรเวลาเหตุการณ์เหตุงานบ่บอกว่าหยุดหยุดหังย่างไป
หน้า น้องชายแม่
เพลงคนละแบบ
เนาะแล้วก็ สมองก็แล้วสมองก็อ่อนอยู่เย็นมีสุขเลยครับมอง สมองก็เออลาอยู่ดีแหละ
ไปเองก็ยอ
เออล่ะเออล่ะ
คือเก่าเออละ
เออล่ะ
เออลาอย่างเดียว
แต่อียังเออล่าตลอด
อืม
ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
อืม
โอ้ยปวดขาขนาดขานี่
มาค้าขึ้นเยอะ
ไปแม่แนม ไปต่อแถวไหม
เดี๋ยวยืนเข่าคิวได้ยืนเข่าคิวได้ห้ามลัดคิวได้ตามอายุเด้
ไอ้ตันสุดท้าย
บ่หมดกัดพี่โอนี่จัน
<laughs> มา ต่อโอ้โห ห้ามแซงคิวนะ <laughs>
มอน
คุณตะหวานนะครับคนต่อไปนะครับ
สาวไทย
หดน้ำ
หมาอะไร
ตั้งใจเรียนนะครับคุณคือผู้หมู่ทะลวงฟันนะครับหน่วยหน้านะครับ คุณต้องออกไปลุยก่อน เบิกทางให้น้อง
จบได้
จบเป็นเจ้าเป็นนาย
นะ
น้องบึงนุ่ง
ไปรุ่นสู่รุ่น
พี่พูดก่อนไม่ใช่เหรอเคยเขียน
รู้เลยใครสุดท้ายนี่
รุ่งสะปีรวงสะดอกสลาบไปเด้อเรื่องชื่อจริงๆเนี่ยนี่มันจบได้ที่ไงก็ได้ มีเพลงเลย
ว่าจะขอริซกกันเหรอ
ทางใหญ่กำลังให้
เอาสองคนอย่าหยอกกันมา
ทางร้านแต่ยังผู้ช่วย
โอ้
บุลี่
ไม่เอาหมดเลยนะ
ดอกไม้ <coughs> คนละ
แนมเอ้ยไปเซาตีลังกาในเดือนแนมเด้อเวลาไปเที่ยวไปฟัง
เต้นอย่าเต้นอันนั้นร้ายหนารุ่นเฮฮะ
เต้นให้เต้นแบบผู้ดีเขาเต้นจังสีแหน่ย่อๆจังสีแหม เต้นจังสี แหนม นี่เต้นแบบผู้ดีเขาเต้นนี่ บ่แม่น
โอ้เพลงละร้อยงาน
เศร้าจมอย่าจม
นี่ใส่กัน
หัวพวก
ไอ้ดูเรื่องไก่ดื้อ
มึน
อีญาแม่กับ ผู้ใหญ่อย่าเลาะอะไรเด้อลูกเออเข้าใจไก่
แม่กราบเด้อลูกเด้ออย่าหลอกเลยเด้อลูก
ชิง
จริง
มีดอกดาวเรือง
เร็วๆเร็วๆดีๆลดตาก่อน เอาไว้คนอื่นบ้างโหดอกไม้ให้ตาหมดเลย ไม่พูดเลย
พูดในใจ
พูดในใจ
ในใจแล้วก็พอ
มา
คุณหมอคุณล่ะ
ไม่อยากเป็นพยาบาลใช่ไหม
ไว้นี่ต้องเรียนแล้วเพราะว่าคนส่งเขาให้เรียนไง คนส่งเขาให้เรียนหมอก็ต้องเรียนหมอแล้ว
ใจดื้อ
โอ้ยยายหอมด้วย
อ่ะ ไปลุยต่อ สองหนุ่มสุดท้าย
ยายอย่าพูดไปก่อนนะ
อู้บ่เจ็บเข่าบ่พี่ปู
ไม่เจ็บ
ขาด้วยขาด้วย
โตแล้วเป็นหนุ่มแล้วทำงานแทนปู่ได้แล้วนะทีนี้นะปู่อาศัยนะครับเนี่ยเจ้าเป็นนายเลยแล้ว
ดอกไม้
ต้องไปวัน คุณดอกไม้
ดอกไม้ โอ้ยเลย
เรียนหนังสือเก่งๆนะอย่าติดศูนย์ติดรอนะลูกนะเข้าใจบอก
ครับ
โอ้
ตัวเต็งเลยนี่ทุนหัวของบ้าน ดวงใจของทั้งบ้าน
หาปูกันหาปู
โอ้ยนั่งลูกนั่งนั่งนั่งดีๆเออเออ เออ
เท้าด้วยหนูเท้าด้วยลูก
เออเออ
ตักให้ยายนี่ ตักไหม
ตักไหม
ตักมาอีกเอาดอกดอกใส่ดอกด้วยงามๆจะได้หอม
อ๋อ
เออเออเออ
เรียนหนังสือเก่งๆนะไก่ดาว
โอ้เบิ้ลเลย
เก่งๆเก่งๆ
เสร็จครบแล้วบ่
เธอไงต่อไปเธอไง
เอ้าเร็วเลยดิ
อาจะลดเธอกับน้าโพนไงเธอพูดเป็นผู้ใหญ่
อ๋อเหรอโอ้โหตายแล้วเราถึงคิวรถ เดี๋ยวนะนั่งท้ายกับอีพ่อกับแม่ก่อนก็ได้มานั่งข้างในก่อน โบย นั่งหาหนามาก่อน แป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจังหดเฮาต่อ เฮายังบ่ยอมรับนะเฮ้ยยังหดเฮาดีกว่าว่ะ
บ่ได้
มันบ่อยากเข้าสู่วงการผู้สูงอายุเลย
มันไม่จริงก็ตอนที่แบบว่า
มานั่งก่อนอ่ะงั้นมานั่งหันหน้ามาทางกล้องนี่ก่อนมานะพลเข้ามาไอ้ตันเร็วๆนั่งร่วมกันเข้ามา รวมกันก่อน สักหน่อยนั่งหันหน้ามานี่นั่งทางใต้มาเออ อยู่ทางหลังก็ได้อยู่ทางหลังก็ได้เออเออ มาเลยเดี๋ยวเฮาสิแคปหน้าจอเอา กัปตันมาเร็ว เดี๋ยวนะเห็นครบกันทุกคนหรือเปล่า เดี๋ยว
อยู่หน้า
เดี๋ยวนะ เข้าไปคือกัน โอเคเดี๋ยวนะบอกว่าแป๊บ5 4 3 2เลยก็ยิ้มแล้วก็โอเคนะ
ยิ้มแห้งๆเลยชี้
5 4 3 2
โอเค
เย้ เอาเดี๋ยวไปเอาแคปเอา โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรดน้ำดำหัว
ข้าวเหรอ จะมาโอ้ยอะไร
เอานะโพสเอามาเป็นผู้เฒ่ากับผู้เฒ่ามา
พี่ตาลมารดน้ำลุง
โอ้เข้าสู่วงการซะแล้ว
เป๊ะหัวลอง
วิ่งไปเอากาแฟกระป๋องปู่ป๋องนึง เร็ว
เจ้าที่ไหนเป๊ะเบิดหัวลองนี่เลาะลึกลัง ใจ
บัญชีเลขเดิม มีก็โอนมา
ส่งมานะ
มีก็โอนมาหมายเลขเดิมคือเก่า ไปคือเก่า มา เจ้าก่อน ไปทีละคน
อะไรเล็กหน่อยเด็กเต่าเด้อ
แม่คนแก่
ค้าขายให้ร่ำรวยร่ำรวยตั้งใจทำงานดูแลบ้านนี่ละ ต่อไปมัน รุ่งเรื่องหรอก
แม่จะไปอาบน้ำแล้ว
น้ำดำหัว
ดีแม่ก็ไม่คุยหรอก
เอา
พี่สาว
เฮ้ยกินยัง
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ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 
เดี๋ยวไปลาว
เขามาก่อนก็ได้ผมเป็นยังเดี๋ยว
เลี้ยงเลย
ตั้ง
รถมาแล้วตาลรถมาแล้ว
ที่คุณของก่อนเต็มเนี่ยนะ
โอ้โห
กันโรคขึ้นกันโรคมันกันเรื่อง
ไปดูกล้องให้นะ
ขออีกรอบได้ไหม
ตามผมเลย คนเร็วก็บอกสายหัว เสียบน้ำอยู่เลย
ลมพัดตึง
อาบแล้วขอลมพัดตึงอีกรอบได้ไหม
เอาเดี๋ยวเปิดลมพัดตึงจะน้อยนะตอนนี้เอาเลย
เป็นพี่ใหญ่แล้ว
อยากเบิ่งหอมแก้มหอมแก้มนะหอมแก้มพ่อเอกนะครับตาหวานหอมแก้มพ่อเอกนะใช่ นางอยากเห็น
แต่งหน้าเลย
ตาหวานหอมแก้มพ่อเอกนะหอมแก้มพ่อเอกสองข้างค่ะสองข้างกอดข้อน้ำกอดข้อน้ำโอ้
พอละพอละ
ก็ได้
โอ้ยสีนั้นไม่เคย
เดี๋ยวลูกหลานทุกคนนี่แหละไปใส่ให้เจริญรุ่งเรื่องมันเรา
มา
กระดูกขา
ลูกฝาก
จ้ะ
ร้านนี่
เห็นแล้วก็ดูแลบำรุง
เห็นเขตผู้ไทย
พี่บุ
ฝาก
ก็ดูแลเนี่ย
พี่บุ
เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งหมดเลย
เห็นไหมนะอ่ะ
พี่บุ อุ้มพี่หวานขึ้นเปล่า
มา
อุ้มพี่หวานขึ้นเปล่า
แหนม
ฮะใครต่อ
เดี๋ยวมีงานกี่ อาศัย
ฮะ
ใช่ไหม
เออ
โอ้ยน้ำหนัก 100
มีแนว
<laughs> น้องจน
โล
ที่อาศัยอยู่
อุ้มพี่จนลอย นะยิง
เออเป็นตาม
ได้ไปทิ้งหลัง
ให้ไปเบิ่งเล็กให้อยู่
ไปแล้วตามลำ
ให้
ตามใจรถแห่
อีก
อ๋อ
นะ
ร้านเห็นไหม
การเรียนคือเจ๊งมันเป็น
ฮะ ร้านเล็กเห็นไหมร้านมือสองบ่แม่นเออได้
คุณคุณหมอเป็นครูบาอาจารย์
เออให้พี่เอกเลย
โอนเงินมา
แก้รอด้วยแก้ศูนย์ด้วย
อย่าให้มันมีหลายศูนย์มีรอ
โอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่ได้ต้องแก้ก่อนเดียวมันบอกโอนเงินมาโอนเงินมาต้องแก้ก่อนเอ้า
โอ้ยไปดิ
มาทิ้ง
อ่ะ
ชิงชิง
ลดน้ำหนักจริงๆเลยอย่าลดมาให้พรตอนแรก
กินน้อยๆออกกำลังกายเยอะ
อ่ะ ให้กินน้อยๆ กินอะไรก็ให้สมปรารถนาเด้อให้ลูกหลานเลย
นอนเยอะๆ <laughs> อ่า
ๆโอเคลูกดูแลตัวเองตั้งใจ
โทษก่อนโน้นไป
โอ้
ดูแล
โทษ
พัน
แม่ด้วย
กาแฟเลยพันส่งกาแฟเลยพี่บูทีนี้
โทษนัดกันไว้น่ะ โว้
มาทำเมื่อนี่ไม่ดี
เมื่อมันโทษนัดเขา
เป๊ะเลย
ดูเลย
เลยดี
ตั้งใจเรียนเนาะดูมึง เอ้ยเป็นสั่งแล้วเป็นผู้ชายเนาะ ไปใส่ไปใส่เรียนเก่งๆบ่เก่งเอาก็ทากับ
คือว่า เป็นผู้ชายที่โตสุดแล้วต้องดูแล
โตสุดแล้วต้องดูแลผู้หญิง
ดูแลงานในบ้านนะเป็นผู้ชาย
ด้วยทุกอย่าง
ทุกอย่างในบ้าน
พอเฮ้ย <laughs> อย่าดื้อหลายอย่ามึนหลายบ่
เกมเยอะเกมอย่าเยอะ
โตได้แล้วไม่ใช่มานอนเฝ้าแต่พ่อกับแม่เป็นผู้บ่าวได้แล้วไปเอา
พี่ตาลเด้พี่ตาล
วัยรุ่นล่ะ
พี่ตาล
ตานมา
พี่ตาลมา
ตานมา
โอ้เดินหาอะไรนู่น
<laughs>
ดื่ม เออตาหน่อย
ดื่มเพื่อลืมเธอฮะโมเมนต์เนาะ
นะ นี้
ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน
เออ
เกมอย่าเยอะเป็นอะไรให้เป็นสมดังปรารถนาเด้อตอนดูแล
กินน้อยๆ
ลูกโขนเนี่ย
ครับ
เอา
<laughs>
ฮะ
โอเค
โอเคละ
เอามาครบทุกคนเอาไป
ครบทุกคนละ
ครบทุกคน ไปพ่อใหญ่
แล้ว
แล้วแล้วพ่อ ใหญ่บ๊ายบาย
bye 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 บรรยากาศ
เอามาลำตึงเลยก่อน
ปีนี้แหละปี 2567 หลังจาก
ปีหน้า
รดน้ำดำหัวแล้วเดี๋ยวก็จะแยกย้าย
เดินทาง
อย่าแยกกับกรุงเทพกันแล้ว
กลับไปทำ หน้าที่กัน ไปเรียนไปทำงานก็ว่ากันไปเนาะโอเคคลิปนี้ bye bye
โอเคค่ะ
bye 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 ทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
bye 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 bye